พุงไม่เขาตะเอาอาดา
พกงานมาทุกดีลุยโย เนยอาหากล่าว ปินตักกระดาเอไม่เนย บ่เรื่องของมอแกลนเลยกันแน่ บ่ภาพในทุกภาพ บ่ออนพวกมอแกลนจะนักในออนลังดัน สวัสดีครับ ผมนายว่อง กาทะเลนะครับ เป็นประธานชุมชนมอแกนนะครับ ทำเรื่องด้านวัฒนธรรม เรื่องภาษา เรื่องเอกลักษณ์ แล้วก็หลักอย่างยิ่ง อย่างเช่นเรื่องวัฒนธรรมนะครับ ก็ทำในงานด้านศิลปวัฒนธรรมของมอแกนแค่นี้นะครับ แล้วก็ชอบในด้านนี้ด้วยนะครับ มีศิลปวัฒนธรรมของมอแกนนะครับ สิ่งที่ผมพูดไปแต่เดียวนะครับ เป็นภาษาเอกลักษณ์วัฒนธรรมดั้งเดิมนะครับ พูดไปเดียวนะครับ เดี๋ยวก็ค่อยแปลกันนะครับ ถ้าแปลกันแล้วก็คงใช้เวลาสักนิดนะครับ นะครับ ต่อจากนี้นะครับ ผมก็จะสอนนะครับ เป็นภาษาดั้งเดิมนะครับ ของภาษามอแกนนะครับ อย่างเช่นนะครับ เช่นแบบคนนะครับ เหมือนผม ผู้ฮ้องก็เรียกว่า ถ้าเป็นภาษามอแกนก็มนุษย์นะครับ ก็มนุษย์นะครับ ภาษาไทยก็คือคนนะครับ แล้วก็ภาพนะครับ คนเฒ่านะครับ ถ้าเป็นภาษามอแกนก็ฮ้องว่าคนเฒ่านะครับ แล้วก็เรือนะครับ เป็นภาษามอแกนก็กาบาง ง่ายๆ คำศัพท์นะครับ จริงๆ มันมีมากนะครับ นกคือตีจุ่มนะครับ ปลาคือแอกาน นี่ครับ นี่คือการสอนภาษาเอกลักษณ์วัฒนธรรมที่ผมกำลังทำอยู่ตรงนี้นะครับ จริงๆ มันมีมากมหาศาลนะครับ แต่ว่าเราก็เอาแบบย่อๆ ให้พอได้รู้กันก่อนนะครับ อันนี้คือเรื่องเอกลักษณ์วัฒนธรรมนะครับ นะครับ แต่เดี๋ยวที่ลุงฮ้องเล่าให้ฟังนะครับ เป็นสิ่งที่ลุงได้สอนภาษาเด็กนะครับ มีอยู่สี่คำนะครับ คำแรกคำว่ามนุษย์นะครับ มนุษย์ก็คือคนเรานะครับ คนนะครับ คือมอแกนที่เขาเรียกว่ามนุษย์ คือคนนี่แหละ ไม่ใช่เป็นคำอะไรนะครับ ถ้าว่าเป็นคนไทยก็เป็นคนกันแล้ว นี่คือภาษาคำพูดที่ง่ายๆ มนุษย์ก็คือคน นี่ภาษามอแกนนะครับ อันนี้ก็คือคน คำที่สองนะครับ เป็นคำพ่อเฒ่านะครับ คนพ่อเฒ่าคือคนเฒ่าคนแก่นะครับ ง่ายๆ สั้นๆ นะครับ เป็นคนเฒ่าคนแก่ที่ท่านเห็นภาพอยู่ในนี้นะครับ เป็นคนเฒ่าคนแก่ที่รู้เรื่องดินฟ้าอากาศนะครับ นั่นคือพ่อเฒ่า พ่อเฒ่าคือคนใหญ่คนโตของมอแกนนะครับ อันนี้คือคำที่สองนะครับ คำที่สามนะครับ คือกาบางนะครับ กาบางนี่ก็คือเรือนะครับ เรือที่ท่านเห็นนี่เอง อันนี้คำที่รายละเอียด กาบางก็คือเรือ กาบางเรือเนี้ยอยู่ในรีพวกเราเนี้ยก็เห็นกันทั่วไป กาบาง ในภาษาคนไทยก็เรียกเรือนะครับ อันนี้คำที่สามนะครับ คำที่สี่นะครับ ตีจุ่ม ตีจุ่มก็คือนกทุกชนิดเนี่ย แกบินไปบินมา มันเรียกหลายๆ อย่าง แต่กับมอแกนเนี่ยก็เรียกตีจุ่มอย่างเดียว ตีจุ่มก็คือนก นะครับ นี่จะบอกเรื่องการสอนภาษามอแกนให้ฟัง แต่เดี๋ยวสี่คำก็ผ่านไปเลย อย่างเช่น กาบางนะครับ มันก็คือกาบางนั่นแหละ นั่นคือเรือนะครับ ง่ายๆ ที่ลุงห้องสอนอยู่ทุกวันนี้ก็นะครับ คือหนึ่ง ง่ายๆ ออลานนะครับ ออลานก็คืองูนะครับ งูง่ายๆ นะครับ กาบาวคือควายนะครับ ควายนะครับ คือควายที่ แล้วก็แบบบ้านนะครับ เป็นภาษามอแกนก็เรียกออมาก อะไรแบบนั้นเนี่ยนะครับ ง่ายๆ นะครับ แล้วก็ผู้หญิงนะครับ คำว่าผู้หญิงนะครับ ถ้าภาษามอแกนคือบีไนนะครับ ถ้าว่าบีไนจอลงนะครับ ก็คือคนหญิงแกสวยมาก นะ คนชายอยู่หล่อ คือกับบับกาไน แอมจอลงนะครับ นี่คือคำที่ครูห้องสอนให้ลูกหลาน แล้วก็สอนลาว แล้วก็เป็นภาษาดั้งเดิมนะครับ เอกลักษณ์วัฒนธรรมที่ดั้งเดิมที่พูดอยู่ก็หนึ่งเรื่อง นับ 1 ถึง 10 หนึ่งคืออะไร หนึ่งคือชานะครับ สองคืออะไรนะครับ สองคือเดวา สามคืออะไร สามคือตะเลย สี่คืออะไร สี่คือปาด ห้าคืออะไร ห้าคือแหนมานะครับ หกคืออะไร หกคือลูกนะครับ นะครับ อันนี้คือการนับนะครับ 1 ถึง 6 ก็ว่ากันไปตามรูปแบบของมอแกนที่ลุงห้องกำลังสอน แล้วก็สอนเรื่องกินข้าว กินข้าวคืออะไร กินข้าวคือยำจอนกะข้า กินข้าวหรือยัง นี่คือง่ายๆ หรือทำความสวัสดีของเด็กนักเรียนก่อนเข้าห้อง ต้องคิดว่า ปกงันนะมาทุกตีรุย ก็สวัสดีนะครับ ทุกๆ คน เป็นภาษาไทยลาวนะครับ คือผสมผสานกัน ก็สอนกันไปเรื่อยนะครับ สอนตามภาษาไปนะครับ ไปเรื่อย อย่างเช่น ต้นพร้าวก็ว่าก้นอีอูน ก็ว่ากันไปเรื่อยนะครับ แล้วก็ชายกอง ชายคอก็ว่ากันไป หมาตาคือตาก็ว่ากันไป หูก็ว่ากันไป คือแต่งา ว่ากันไป ผู้เลยเอาตัก เส้นผมก็ว่ากันไปนะครับ เล็บฟันคือฟันเนี่ย ยิ้มอยู่นี่คือฟันก็ว่ากันไปนะครับ ตามรูปแบบที่ภาษามอแกนเอกลักษณ์ พยายามทำให้ลูกหลานได้เห็นเอกลักษณ์วัฒนธรรมไปเรื่อย จริงๆ ลุงห้องสอนภาษาไปเรื่อยๆ มากนะครับ มากมายเลย ใช้เวลาไปเรื่อยๆ นะครับ อย่างยกตัวอย่างอย่างเช่นว่า ง่ายๆ แบบ เกาตะเอา ว่าเกาตะเอาคือไปเล่กัน นอน ง่ายๆ ไปควันเพลียง ไปควันเพลียง หรือก็กะวังบาตาง ไปเทงไหววาย เทงไหววาย เป็นปลาหมึกชนิดหนึ่งแล้ว ไหววายคือดาวาก หนวดนี่เลย เขาเรียกว่า ถ้าเป็นภาษามอแกนคือกาไก่ กาเอกาอัก ข้านี่มากมาย นี่คือภาษามอแกนผสมภาษาไทยนะครับ ก็พยายามทำให้ได้เรียนรู้ไปเรื่อยๆ นะครับ นะครับ วันนี้นะครับ ที่ลุงห้องเนี่ยพูดไปแต่เดียวนะครับ ก็ข้อจบนะครับเป็นการเก็บพูดแต่เดียวนะครับเป็นขั้นตอนเป็น สิ่งที่ผม สอนภาษาหมอเกณฑ์ให้ฟังนะครับก็เป็นเรื่องราวที่เอกลักษณ์ทำให้ฟังนะครับจริงๆตอนต่อไปนะครับ มันจะมีเรื่องดีๆและก็ต่อเนื่องกันไป ก็ขอให้ฐานถูกฐานนะครับที่ได้การเรียนรู้ภาษาหมอเกณฑ์ที่ผมสอนฟังแล้วนะครับคอยติดตามตอนต่อไปแล้วเพราะว่าตอนต่อไปนี่เป็นตอนสนุกสนานไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ